ไป นี่เช้าหรือเปล่าวะเนี่ยเอ้ยมันก็ยังกลางคืนเปล่าวะ ไม่ได้เปิดผ้าม่านเดี๋ยวเปิดผ้าม่านก่อนยังค่ำอยู่เลยนี่หว่าเฮ้ย อะไรอะสำรวจแบบสำรวจด้วยเหรอ เล่นเกมเอ้ยน้องเล่นเกม เออ ออกไปได้ไหมได้ด้วยอ่ะ ต้องทำแบบสำรวจใช่ไหมอ่ะทำก็ได้
กฎการนั่งกินส้มตำโจโจ
การทดสอบนี้ อะไรเนี่ยอ๋อหวานไม่ทันดังนั้นโปรดพูดตรงๆโอเค เหมือนเขาจะแบบให้เราพูดความจริงอ่ะเริ่มละเริ่มตอนนี้ คุณมีวันที่ดีหรือไม่โอ้ค่ำขนาดนี้แล้วกูนอนในห้องเนี่ย ไม่ครับไม่ดีเลย มองไปรอบๆไหม เออ มองมาแล้วอ่ะ คุณเคยกับสภาพแวดล้อมของคุณหรือไม่ บ้านกูนะเฮ้ยถ้ากูอยู่ กูไม่รู้อ่ะกูเพิ่งอยู่มั้งอ่ะกูกูคุ้นเคยครับ ไม่คุณใช่เอ้า คุณเพิ่งตื่นขึ้นมาที่นี่เออก็ก็ถูกของมัน คุณรู้ไหมว่าเธออยู่ที่ไหนเอ๊ะใครวะไม่ไม่รู้ครับไม่รู้คุณมีโรคหัวใจไหมไม่มีครับไม่มีดีเฮ้ยดีด้วย คุณเคยมีอาการตื่นตระหนกไหม เอ่อตื่นตระหนกเหรอ เฮ้ย อ่ะจุดจุดจุด เชื่อในพระเจ้าไหมไม่ เชื่อในผีหรือไม่ จะมีจัมป์สแกร์ไหมเนี่ยอ่ะอ่ะ อ่ะเชื่อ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 ดี คุณตอบคำถามเหล่านี้ จากฟรีหรือไม่เออเชื่อเหรอจากฟรีเหรอ เออกูไม่ได้ซื้อเกมนี้อ่ะใช่ใช่ใช่ แน่ใจนะแน่ใจ ดี รู้สึกสบายในห้องของ สบายไหม สบายเลยครับ ถ้าแสงสว่างหมดไปคุณจะกลัวไหมโอ้โหโคตรกลัว อ้าวไอเด็กเหี้ยไอเด็กเหี้ยไอเด็กเหี้ยจริงเหรอ ไม่ไม่เออไอเหี้ย คุณสงสัยไหมว่าเบื่อเมื่อคุณตาย อ่ากูก็สงสัยว่ากูตาย กลัวประตูที่เปิดอยู่หรือเปล่า ไม่ไม่กลัวครับไม่กลัวอย่าเปิด มองไปรอบๆไหมอุ้ย รอบๆ เฮ้ยแล้วประตูมันเปิดได้ไงอ่ะเฮ้ยเหี้ย เฮ้ยเหี้ยประตูไหม ประตูเหรอ ประตูไม่ไม่ผมไม่มีครับไม่มีครับผมรักทุกคนครับ ถ้าคุณหายตัวไปทันใดนั้นมีมาหาคุณไหม มีครับแม่กูเองครับแม่กูเองคุณอยู่คนเดียวใช่ไหมไม่ไม่ครับอยู่กับแม่ครับอยู่กับแม่ครับอยู่กับแม่ครับมองจากหน้าต่างไหม ยังให้กูหน้าต่างอีกเฮ้ยอะไรอะ อะไรอะเฮ้ยอะไรอะ โอ้โอ้ อะไรอะไม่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 มองไม่มองแล้วไม่มองแล้วถ้าคุณร้องไห้ใครได้ยินไหมไม่ได้ยินแม่กูได้ยินแม่กูได้ยินจากคนที่อยู่ข้างหลังไหมแล้วใครวะนะ ใครอะ เอ้ยไม่มี อ่ะไม่มี ไหนอะใครอะ โอ้ย ไม่ไม่กูไม่รู้ว่าใครไอ้เหี้ยใครวะแวบใจเย็นโอเคใจเย็นใจเย็น ค่อยผ่อนคลาย ผ่อนคลายมันทำให้คุณกลัวไหม กลัวไอ้เหี้ย คุณอยู่คนเดียวหรือยังไม่ไม่ไม่กูอยู่กับแม่กูไอ้เหี้ย เชื่อไหมว่ามีคนอยู่ในห้อง อ่ะ ก่อน มีนะไอ้เหี้ยปิดประตูนะปิดประตูได้ไหมเฮ้ยกูออกไปได้ด้วยเฮ้ย แล้วกูอยู่คนเดียวเหรอเฮ้ยแม่กูอยู่คนเดียวด้วยนะแม่กูอยู่ไหน เฮ้ย ตัวมีคนอยู่ในห้องกู แค่นี้พอสำหรับนายไหม เออพอครับพอ งั้น ต้องการจบการสำรวจไม่ จบจบอ้าวอ้าวเหี้ยอะไรอ่ะ เออลิกเซไอการ แอล แอล งงอ่ะใช่มั้งใช่มั้ง ได้ทำให้มันไกล และตอนนี้คุณต้องการลาออก มึงถามเลยเนี่ย ถามคุณอีกครั้งหนึ่ง ไป ต้องการจะจบการสำรวจนี้ ใช่ใช่กูต้องการจบละเดี๋ยวปิดคลิปสักทีเฮียได้แต่เข้าใจ มัดออกจากห้องนี้ตอนนี้เพียงแค่เดินผ่านประตู แค่ออกไปจากประตูอะ โอ้ง่ายว่ะ กูคงไม่โดน jump scare ใช่ไหมน้องรัก ก็นี่ ไปเร็วไปเร็วไป อ่ะ อ่ะ อ้าว แค่นี้เหรอ ถ้าเกิดว่าเรา ไม่ เกิดว่าเราไม่ ไม่จบอ่ะไม่ไม่จบการสำรวจจะเป็นไงวะลองเล่นใหม่ดีกว่า ครับตอนนี้ก็มาถึงไอ้ตอนนี้นะแค่นี้พอสำหรับนายไหมครั้งก่อนผมตอบว่าไม่ใช่ไหมอ่ะผมจะตอบว่าเอ้ย งั้นผมจะตอบว่าไม่พอแล้วกันนะ อ่ะกูยังไม่พอใจครับน้องรัก งั้น ต้องการจบการ สำรวจหรือยัง ไม่ยังไม่จบครับยังไม่จบอ๋อ เอาอะไรเนี่ย ใช่ใช่ใช่ ถามคุณอีกครั้ง แน่ใจ ต้องการจะจบการสำรวจจริงๆยัง ไม่ครับยังไม่จบครับทางเลือกที่ดี จากนั้นการสำรวจจะดำเนินต่อ คนกล้าหาญ กล้าหาญเหรอ กล้าหาญก็ได้อะ ไม่ คุณไม่ใช่ เอ้าไอ้เหี้ยด่ากูอีก เพราะเรื่องนั้น สมบัติ การสรุปจบลง ขอบคุณที่เข้าร่วม กรุณาออกจากห้องโดยใช้ประตูซ้าย โอ้ แบบเดิมนี่หว่า เออ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ด้วย แล้วก็เจอกันปีหน้านะจ๊ะ น้องรัก ปีหน้าต่าง นอนละ
ส่งยังแบดแตกยังบ่อย เธอไม่อินกับผู้ชายหำหน่อย ส่งมันยังแบดแต่แตกยังบ่อย เธอไม่รักก็คงคุ้ยหอยควยกูมันเล็กน้อย